สวัสดีค่ะ อยู่กับ Vlog One Day เด็กฟิล์มปี 2 SPU กำลังไปมหาลัยกัน พี่สาวเราก็กำลังจะไปโรงพยาบาลเราก็เลยไปพร้อมกัน เช็ดกล้องปะ <laughs> ทำ vlog
บางชัน Next station.
เราเรียนตึก 9 ชั้น 9 วันนี้เรียนแค่ 2 วิชา เทอมนี้เรียน 3 วัน อัด วันละ 3 คาบ ก็คือวันจันทร์ 3 คาบ อังคาร 3 คาบ แล้วก็นี้วันพุธ 2 คาบ เราเรียน 8 ตัวทุกคนเทอมนี้เจอกันบนห้อง ฟิว
ก็คือในสัปดาห์ที่1เราที่เราจะที่นักศึกษาเรียนเพราะฉะนั้นเราจะเอาเฉพาะวิชาเอกที่เราเรียนอยู่คือเพราะฉะนั้นในเทอมที่คุณขออนุญาตชื่อวิชาเนาะวิชานะใช้ทีนี้นะครับก็คือว่าแต่อย่างน้อยๆเราจะต้องรู้ว่าเราเรียนภาพยนตร์
เราเรียนวิชาแรกเสร็จแล้ว มันจะไปนั่งเล่นแป๊บนึงแล้วเราก็จะไปกินข้าว
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เรียนภาษาอังกฤษเสร็จแล้วทุกคน ของ World Street เป็น feel แบบสอบวัดระดับ ตอนนี้เราเข้าห้องน้ำอยู่ ซึ่งเรียนคาบสุดท้ายแล้วภาษาอังกฤษตบท้ายของวันนี้ กูจะบ้า เราแยกย้ายกลับกับเพื่อนแล้ว แต่ว่าเราต้องมาซ้อมรำทุนต่อ โอ้เพลงดังมาแต่ไกลทุกคน อยู่กับ Vlog Week PORFAI
ครับ
Vlog Day
Vlog day
Vlog Day พอ Vlog Week ขี้เกียจตัด
วันนี้ vlog วันนี้ถ่ายอะไรไปแล้วบ้างครับ
ถ่ายว่าเรียนครับเป็นเด็กตั้งใจเรียน
เหรอ
อุปกรณ์เราเรียนอิง
อ่าอุปกรณ์อ่า ยอดวันนี้ผมก็เรียนมาเหมือนกันนะทุกคน
You can speak English ไหม
Yes.
Yeah.
Yes.
Where you from?
Yes. Yes. Yes.
ชุงชุง ไหนลำใต้ดิ กึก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 อย่างงี้นะ สวัสดีจ้า
ขอสวยสวย
อยู่กับ vlog One Day with เด็กฟิล์มปี2อยู่กับช่องของ PORFAI เย้อันนี้อยู่ห้องพี่เพลงแล้วก็เราไปกินข้าวเพราะว่าพวกเพื่อนนัดไปเซฟวันตอน2 ทุ่ม
ฟิล์มปีที่สองทำอะไรกันบ้างคะ
โอเคเราจะมาพูดว่าเด็กฟิล์มปี2ทำอะไรบ้างก็เยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะทำคลิปแยกถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพราะว่าอันนี้มันแค่แบบว่าเรียนแต่ว่าหลักการทำงานจริง
อือฮะ โอเค โอเค
ยังไม่เคยมาทำเลยใช่เพราะฉะนั้นมาบอกแล้วก็อันนี้ยี่หว่าเรียนศิลปศาสตร์เอกยิ้ม
อืม ไม่ใช่ค่ะหนูเรียนฟิล์มปีสามนะคะ
เปล่าอันนี้หนูทำ vlog หนูไม่ได้ทำเป็นปีแล้วก็เลยได้ถ่าย
ปลายเท้าเลยแล้วก็ถ่ายขึ้นมาบนเส้นผม guideline ถอยไปหน่อย ปัดเห็นไหมล่ะมี step นะนี่
ใครเป็นเคใครเป็นเมเดาเอง
รู้เลยอ่ะคือดูปุ๊บรู้เลย
เคใช่ไหม
โอ้โห ดูหาพี่เพลง
ใครเป็นเค
position นี้ใครเป็นเคใครเป็นเม เอ๊ะนะใครเป็นเม เห็นไหมล่ะ ฉันมันเคต้นตำรับค่ะ ได้ไหมคะ
และตอนนี้เราอยู่เซฟวันกับเพื่อนกับ
เราพาน้องPORFAIมาที่เซวันโกกันนะคะตอนนี้เราก็เริ่มเดินตลาดโซนเสื้อผ้าอุปกรณ์ก่อสร้าง
อยู่กับ vlog One Day PORFAI แล้ว นี้เราอยู่เซฟวันกับเพื่อนนะคะ ก่อนกลับบ้าน เพื่อนเราเหมือนกันเลย ร้านนี้แหละพี่ดูน ซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งเอาไว้แมทกางเกงยีน89 บาท
มาดู vlog PORFAI กันเยอะๆนะคะ แน่
เอาดูขอจับมือนี่
ไม่เกี่ยวไม่ พูดตามความรักระหว่างฉันกับเธอ
วันนี้เราจะมาทำ vlog
เออ
<laughs> นี่อันนี้เราได้น้ำ
รีวิวน้ำใบ
10 บาท
รีวิวน้ำเก๊กฮวยนะคะทุกคน
ของเราเป็นเก๊กฮวยของยี่หว่าเป็นใบเตย
สดให้ชื่นใจ
กินพร้อมกันสิ
ก็จะให้เจาะให้ได้เลย
อร่อยนะ นี่ โอ้ยเหนื่อย วันนี้มีคนกลับบ้านทางเดียวกัน ก็เลยจะกลับบ้านพร้อมกันเขามีแฟนหรือยังคะ
แค่จีบหนูเหรอคะ
ลืมกลับบ้านวันนี้ได้อะไรมาบ้าง
ไม่เป็นหรอกเป็น
เออ หม่าล่า
จบที่หม่าล่า everyday นะคะ หม่าล่าเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ เป็นอีก
จริงๆ อันนี้มันแบบว่าแค่ 20%ของเด็กฟิล์มถ้าแบบ เมมไม่เต็มไม่ขี้เกียจตัดจะทำเป็น vlog week ไม่ก็ทำเป็นคลิปช่วงออกกองช่วง final อะไรเงี้ย